โอ้
โอ๊ย โอ๊ยลูก ปอนเพิ่มพูนลูก
โอ้ยรับของได้ไหมลูก
รับของได้ไหมลูกอุ้ยน้องชน
รับของ รับของให้หลาน เอาห้อยคอให้หลานหน่อยได้ไหม เอาห้อยคอให้หลาน
ขอบคุณค่ะระวังนะคะ
เออเขาสนใจสนหลาน
เพื่อนรอก็ยังไงอะ
เออเพื่อนเราเราไม่สนใจแล้วตอนนี้ หลานอะ อยากเข้าไปเลย
เข้าไปก่อนไหม
เข้าเข้าไปเล่นก่อนคุณพี่อยากมาไป เพิ่ม เพิ่มค่ะ
เพิ่ม
ไปไหนอะลูก
เพิ่มไปไหนลูก เพิ่มพูนคุณยายเขาจะจับหลานบวชลูก
เออคุณยายคนนี้แหละเพิ่ม คุณยายคนนี้แหละเพิ่ม
ไปเถอะไม่เป็นไรบิวก็รอไป
ไว้ไว้ไว้
เพิ่มพูนรับขนมได้ไหมอ่ะ ขนมได้ไหมคะรับขนม
โอ้ยรักให้น้อง อยากเอามาให้ห้อยให้เลยอ่ะ
แต่ตรงนี้ผมขอถอยลงไปชิดตรงนู้นนิดนึงได้ไหม
ได
ได้ครับได้ค้รับ
เพิ่ม
ทัชทัชทัชมือได้ไหมลูกขอแต่หน่อยว้าย
เพิ่ม
น่ารักที่สุดเลยลูกหลานยาย
บิวด่า
โอ้ยหลานยายมันน่ารักที่สุดในโลกแล้ว ได้ได้ได้กูมาเลยกูมาจับ โหหลานยายเป็นดาราเด็กนะเนี่ยโอ้เก่งจังเลย ไม่เคยต้องวิ่งมาเฝ้าใครนอกจากเพิ่มพูนเลยจริงๆเออยกขาข้างเดียวด้วยอ่ะเก่งจังเลย
หนูยกสองข้างสิลูก
เออเอ้ยโค้งอ่ะอ่ะอ่ะ
ชอบที่มันชอบกอดพ่อมันเหรอแต่รู้สึกมันก็ชอบ
เอออันพ่ออันพ่อ
นี่เราช่องนี้ได้
คุณต้องใส่คนนี้ใส่ร้าน เอาคนนี้ก็ได้เอา เพิ่มภูวินเอาเพิ่มพูนมาไหว้ยายหน่อย
เอา PONDPHUWIN มาหน่อย
เอาPONDPHUWINมาหน่อยพอลูก
เอาขอPONDPHUWIN
อยากได้PONDPHUWIN ปอนพาPONDPHUWINมาหน่อยลูก
ใส่ได้อะมีขนมอีกไหม
ไม่มีแล้วคุณเหลือแต่ตัวแล้ว คุณควักตังค์ขึ้นมาสิ
มีอันเนี้ย
เออเออเอา เร็วเร็วเร็วคุณ เดี๋ยวไม่ได้ให้ โทรมามีคนกวักมือเรียกหลานแล้วเร็ว ต่อแตะแล้วกัน ปอนพาPONDPHUWINมาหน่อยลูก PONDPHUWINคุณชิโน่คุณนี่เลย อ๋อยังยัง
พ่อพูน
PONDPHUWINเอาขนมเร็วPONDPHUWIN PONDPHUWINเอาขนมเร็ว
พ่อพูนเอาขนม
PONDPHUWIN
พ่อพูนเอาขนมเลยลูก
PONDPHUWINเอาขนมเร็วไอ้น่ารักจังเลย
มือหน่อยลูก
เออน่ารักจังเลยPONDPHUWIN
ขนมลูกขนม
เกี่ยวให้ลูกยังไงภูวินเกี่ยวให้ลูกหน่อย ร้อน
ของ
ระวังบ๊ายบายลูก เพิ่มพูน
PONDPHUWIN PERMPOON
มารยาทดีที่สุด
ต้องมาได้ไหม
ได้ได้เอาเลยเลย
ได้โอเคจ้ะได้เลยเดี๋ยวฉันข้ามไปเดี๋ยวรีบตามไป ช่วยด้วย
กลับบ้านกับยายเลยไปลูกไป มาเพิ่มไปกลับบ้านกับยาย
กลับบ้านไปลูก
เหมือนไม่เราคือเหมือนพ่อมากนะเอาจริง
จริง
กลับ